สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้เราพามาชมรถราคาเบาๆนะฮะที่พร้อมใช้งานมากๆอย่างเช่นคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Hilux Vigo ปี 2009 นะฮะในเล่มจดทะเบียนปี 2009 นะครับหรือว่าปี 2552 นั่นเองนะครับนะมาดูเรื่องเล่มมันก่อนนะครับ เล่มนะครับเป็นเล่มเดิมจดทะเบียนปี 2552 เครื่องยนต์ 2500 cc รหัสเครื่อง 2KD นะครับผม นะฮะ คันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2 มือนะฮะ นะครับรับโอนภาษีที่พาหนะ10 บาทนะครับหน้า 18 ไม่มีชำรุดสูญหายโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับมาชมสภาพกันนะฮะคันนี้นะครับรถเก็บงานสีให้เรียบร้อยสีสันสวยทั้งคันนะฮะ ตัวรถเดิมบางนะฮะ ไม่มีชนนะอันนี้จะมีสัญญาณกันขโมยนะฮะสัญญาณขโมย นะครับ มีรีโมทให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นรุ่น J นะครับเครื่องยนต์นะฮะ 2,500 cc สภาพรถเก็บงานรายละเอียดสีเพิ่งเก็บมาสีสันสวยๆเลยนะครับส่วนยางจะเป็นยางไฟสโตนปี 2017 นะครับดอกยางเหลือๆนะครับยังพอใช้งานได้อยู่นะครับสีสันมาดูตามมาดูนะฮะ สีสันค่อนข้างเดิมบางนะครับผมนะมาดูภายในกันนะครับ เราเปิดรีโมทก่อนนะครับภายในนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว J นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าโฉมสมาร์ทนะครับมันเป็นปี 09 แล้วแต่นะครับมันจะยังเปิดแคปไม่ได้เนื่องจากตัวนี้จะเป็นรุ่น J นะครับ ภายในเบาะค่อนข้างสวยเลยเป็นเบาะลายเดิมของเขาแต่จะมีชำรุดตรงนี้นิดนึงนะซึ่งผ้าของเขาตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนมากก็จะมีฉีกขาดตรงนี้นิดหน่อย คอนโซลสวยหมดพวงมาลัยสวยนะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับมาดูเลขไมล์กัน มาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 240,000 นะฮะซึ่งไม่เยอะเลยนะครับนะฮะ วิ่งประมาณนี้ปีประมาณนี้ไม่เยอะเลยนะครับมาดูเรื่องความเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คนะฮะ อันนี้จะมีฝุ่นหน่อยนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดไม่เคยสาดสีเข้ามานะครับผมนะฮะ นะครับรถบอกเลยนะฮะว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับสีไม่หนานะครับ เครื่องเกียร์แอร์เย็นนะครับ มาดูทีนี้มาดูทางฝั่งด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับ นะสีสันค่อนข้างเดิมบางนะฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้เก็บสีมาแล้วนะครับ นี่นะครับมาดูกันชนท้ายเราแถมให้ใหม่นะครับ นี่นะครับกันชนท้ายคือกันชนไม้ฝาท้ายอาจจะมีคราบน้ำหน่อยนะครับฝนเพิ่งตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับผมนะมาดูนะฮะ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับ ลอนกระบะสวยไม่เคยติดคอกนะฮะนี่เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังเดิมๆนะครับนะฮะอาจจะมองไม่เห็นนะฮะเพราะผมให้ลูกสาวถ่ายให้นะครับอ่ะนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตามมาเลยนะฮะ ตากล้องมือน้อยตากล้องอายุน้อยนะครับนี่มาดูเม็ดอาร์คนะฮะพวกนี้คือเดิมๆพวกนี้สีสันนะฮะ คือไม่หนานะครับสีสันไม่หนาแน่นอนนะฮะมาดูภายในฝั่งด้านนี้นะครับ ถึงจะเป็นกระจกมือหมุนนะฮะแต่ก็ได้พวงมาลัย power ด้วยนะครับคอนโซลพวกนี้คือสวยมากนะฮะคอนโซลค่อนข้างสวยนะครับเกียร์ดีเดี๋ยวผมจะพาลองขับนะฮะมาดูที่ตัว ภายในนะครับ ภายในก็ห้องโดยสารนะครับค่อนข้างกว้างขวางสำหรับวีโก้เบาะไม่มีชำรุดนะฮะสะอาดสะอ้านคือทางในข้างในเนี่ยเราซักฟอกให้หมดแล้วนะครับก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อโรคนะครับมาดูความเดิมนะฮะ ความเดิมเม็ดอาร์คพวกนี้คือยังเดิมหมดนะครับไม่เคยสาดสีเข้ามาคันนี้ไม่ได้สาดสีเข้ามาในเม็ดอาร์คก็คือสาดด้านนอกตรงนี้นะครับขอบมุมตรงนี้ นะครับด้านนอกนะฮะรถจะยังคงความสวยความเดิมอยู่นะฮะ อ่ะมาดูทางด้านหน้าทีนี้นะครับ สีสันเดิมบางภาษีอยู่ที่ 23 กุมภา 67 นะฮะก็คือยังปีหน้าเลยนะครับ อ่ะมาดูทางด้านหน้ากันทีนี้ <coughs> อ่ะ ทางหน้าก็จะเป็นหน้าตัว smart นะครับผมหน้า smart อยู่นะครับ หน้า smart อาจจะเปิด cab ยังไม่ได้เนื่องจากอย่างที่ผมแจ้งนะฮะก็คือมันเป็นรุ่น J นะครับ นะถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับคันนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในนะครับ ภายในเดิมๆไม่มีตกแต่งไม่มีติดเทอร์โบไม่ได้มีติดอินเตอร์หรือทำ remap ต่างๆนะฮะก็คือห้องเครื่องเดิมหมดนะฮะเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้มอกอยู่ครบนะครับเพจเดิมนะฮะเพจไม่มีแกะไม่ถอดซุ้มซอกเดิมหมดนะฮะดูคานหน้าเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆนะคาน L ชัดเจนนะฮะเห็นไหมครับสติกเกอร์กันรอยอยู่น็อตดำนะฮะคานหน้าพวกนี้เดิมหมด เลขคานชัดเจนนะฮะเป็นเลขคานตัวเล็กแล้วนะครับเนื่องจากโฉมมันเป็นโฉม smart เม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์อยู่ครบ คาน R ฝั่งนี้อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คเดิมซุ้มซอกก็ยังเดิมนะครับ เทอร์โบเดิมโรงงานหมดหม้อน้ำก็เดิมนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับให้ดูตรงนี้นะครับโตโยต้านะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังไม่มีชนข้างนะฮะเห็นไหมครับโตโยต้า เมดอาร์สติกเกอร์ต่างๆอยู่เดิมหมดเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับนะฮะรอยตรงนี้นะครับผมนะฮะตากล้องไม่ต้องเดินตามนะครับ นะครับทีนี้เราผมจะสตาร์ทให้ฟังนะฮะ สตาร์ทติดไม่ยากแน่นอนนะฮะสำหรับวีโก้ไม่จุกจิกอะไรหาง่ายนะฮะเป็นรถตลาดนะฮะเป็นรถซึ่งพวกนี้ ถ้ามุมมองนะครับรถพวกนี้ก็คือรถแบรนด์หลักนะฮะจะมีโตโยต้ากับอีซูซุนะฮะสำหรับรถกระบะนะครับผมนะแบตดีเครื่องยนต์ดีดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับผมนะ ไม่มีไอนะฮะซูมมาตรงนี้เลยนะครับไม่มีไอแน่นอนนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็นก็คือรถไม่หลวมนะฮะเครื่องยนต์ค่อนข้างดี มาดูที่น้ำยาหม้อน้ำนะครับยังมีน้ำยาครบสีสันน้ำยายังได้อยู่มาดูที่ ฟองอากาศนะฮะหรือว่าน้ำดันไหมนะครับ ส่องมาดูนะฮะเห็นไหมครับ นะอาจจะไม่ถึงอ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับน้ำนิ่งไม่มีปัญหานะครับผมนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมนะฮะจะพาลองขับคันนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดฝาหม้อน้ำก่อนนะครับ นะครับ โอ้มอไซค์ก็มอไซค์นะครับสายแว้นก็ค่อนข้างเยอะหน่อย คันนี้นะฮะ เปิดราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะฮะ 29,000 บาทก็ เก็บงานสีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการ ราคานี้ก็มีเปลี่ยนของเหลวให้ 3 อย่างก็คือน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วก็น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายจัดส่งให้ฟรี100 กิโลเมตรถ้าได้ราคานี้ผมจะส่งให้ฟรี100 กิโลเมตรถ้าไกลกว่านั้นลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับนะฮะส่วนราคาลูกค้าที่ไม่อยากเปลี่ยนของเหลวไปเปลี่ยนเองเดี๋ยวผมลดราคาให้นะครับนะฮะเดี๋ยวพาลองขับนะฮะไปเชิญลองขับกันเลยนะฮะเดี๋ยวผม พาลองขับคันนี้นะครับ นะครับอาจจะเป็นตากล้องใหม่นะฮะอาจจะนะครับ ค่อนข้างที่จะงงๆหน่อยนะครับที่ผมจะพาลองขับนะครับผมนะฮะพาลองขับดูการขับขี่ดูในเรื่องของการเข้าเกียร์ต่างๆมีปัญหาหรือเปล่านะฮะหรือว่าคลัตช์จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ นะครับเดี๋ยวลองสักหน่อยนะครับผม รอสักพักนะครับ ลองขับกันเลยนะครับเกียร์แน่นนะฮะไม่มีปัญหา คลัตช์นิ่มนะครับผมนะฮะ เกียร์2นะครับก็ค่อนข้างปกติอยู่นะครับ อัตราเร่งนะฮะถือว่ายังปกติอยู่นะครับสำหรับตัว J นะครับก็จะไม่มีอินเตอร์นะครับในรุ่นโฉมนี้ตัวนี้คันนี้นะครับ ก็คือได้เครื่องยนต์102แรงม้านะครับ อาจจะไม่พุ่งปิดปัดนะฮะเหมือนกับตัวอินเตอร์นะครับผมนะฮะแต่ก็ ไม่ขี้เหร่นะครับแต่พวกนี้คือประหยัดทั้งราคา ประหยัดทั้งเรื่องน้ำมันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาลองขับหน่อยนะครับนี่เกียร์ เมื่อกี้เกียร์5นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะลองซัดทำความเร็วหน่อยนะครับดูว่าการขับขี่เป็นยังไงแต่เกียร์คือแน่นหมดนะฮะไม่หลุดไม่หลวมเลขไมล์แค่ 240,000 กิโลนะครับสนใจคันนี้ 209,000 บาทนะฮะ 209,000 บาทสนใจโทรมาที่เบอร์ 098 นะฮะ 2744279 เบอร์ 098 2744279 ID Line 094 475 4441 นะครับท่านใดอยากที่จะดูรถตัวจริงคันนี้นะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่า ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับดูการขับขี่นะครับ นะครับราคาเบาๆสำหรับรถปี 2552 นะครับนะฮะ ราคาเบาๆถ้าเป็น ไฟแนนซ์นะฮะกรุงศรีของผมจัดได้อยู่ที่ประมาณ 150,000 นะครับแต่ว่าถ้าเป็น เฮงลิสซิ่งจัดได้ 190,000 คือยอดสูงสุดแต่ต้องมีคนค้ำ2คนตรวจสอบ2ครั้งแต่ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างสูงมากนะถ้าท่านยอมรับได้นะครับค่อยจัดไฟแนนซ์สำหรับบริษัท ที่เป็นท้องถิ่นนะฮะนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0982744279 ID Line 0944754441 อยากดูรถตัวจริงรบกวนนะฮะโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่าถ้าไม่มีติดนัดติดจองท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับสำหรับเต็นท์เล็กๆเต็นท์นี้นะครับ จะคัดเลือกรถสภาพดีๆมาให้ท่านราคาเบาๆไม่แพงไม่แพงแน่นอนนะฮะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ